ໂອ້ ຕົວນີ້ໃກ້ອີ່ຫຼີ ຕົວນີ້ເນຍ ເກືອບຮອດ 10 ແມັດຊັ້ນຕິ. ລົດໄຟຊິໄດ້ຂີ່ບັດນີ້ແຫຼະ.
ລົດໄຟກຳລັງຂ້າມຂອງຢູ່ ຕັ້ງເຄື່ອງອຸປະກອນກໍ່ສ້າງ.
ພຸ້ນນະ ມີຄວັນອີກ.
ທີ່ເຫັນນັ້ນຈະເປັນຂົວທາງລົດໄຟລາວ-ຈີນ ຂົວຂ້າມນ້ຳຂອງຢູ່ຫຼວງພະບາງ. ນີ້ແມ່ນຄະນະຕຶກປາຢູ່ຕາມແຄມຂອງ. ຊ່ວງນີ້ເປັນຊ່ວງໄລຍະລັອກດາວ ຢູ່ບ້ານຢູ່ເຮືອນ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ຫັ້ນຊິພາມາຕົກປາ ຢູ່ເຮືອນຫຼາຍມັນກະເຊັງ ໄດ້ອອກມານອກມາເຮັດກິດຈະກຳ. ມີນັກລ່າປາທັງເບັດແດ່ ທັງແຫແດ່ ທັງມອງແດ່ ລຽບຕາມນ້ຳຂອງ. ຕາເວັນກຳລັງຄ່ອຍຄ່ຳຍາມແລງ ກຳລັງຕົກດິນ. ໄອ້ເບິດ ເຮົາໄປຕົກຢູ່ພຸ້ນເອົາ ເຮົາໄປຕົກຢູ່ແຖວພຸ້ນນະ. ພຸ້ນຍັງລົດເຮົາລ້ຽວ ລ້ຽວພໍເຫັນຢູ່ນະ. ໄປຊອກຫາຈຸດຕົກຟິດເບັດກັນ ເພາະວ່າທາງເທິງເຂົາເຈົ້າຕົກຫຼາຍແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ ໄປຊອກຫາບ່ອນຄັກໆກັນ. ຕົກຢູ່ຫ້າງຫາດ ຄົນເຂົາເຈົ້າຕົກຫຼາຍ.
ປາຫຼາຍຕິ ເຂົາຈະພາກັນຊຸມ
ມັນດັງ ຊິບໍ່ມີປານໃດ.
ຊິດຶງເອົາ ດຶງເອົາໝົດ ໄອ້ບໍ່ມາແກ່
ໃນເຮົາໄປຍ່ອງເພິ່ນຕົກ ຕົກລົງໄປລຸ່ມ.
ມາແກ່ນັ້ນນະ ຕົວນີ້ໜ້າຈະໄດ້ ແກ່ກຸ້ງ ງານແບບນີ້ນະ.
ໂອ້ ຂີ້ຢ້ານກ່ຽວ ພໍ່ມັນກ່ຽວລະ.
เลี้ยวไปทางได้มีแต่นักล่าป่าทั้งนั้น
โอ้คนน้อย
ช่วง l໋ອກດາວช่วงกักตัวอยู่หออยู่เฮือน
เขาใส่รถกระบะเอาไป
เอาสิข้ามได้อยู่นี่
ได้ซื่อๆนี่
เฮ็ดได้แล้ว ซอกหาบ่อนฟิตเบ็ดนี่บ่แม่นของลิ้นๆ ไปบ่แต่เขาก็ พากันฟิตกันหมด มีแต่บ่อนเขาเจ้าแซ่มอง ใส่เบ็ดปะไว้ บ่อนนี้เขาเจ้าข้ามเบ็ดปะไว้สิ เนี่ยเอ้ยไปเนี่ย ย่องอยู่บ้าน อันนี้มันทางเก่ามันนำขึ้นเนาะ
เขาตัดเขื่อน
ตะเวนกำลัง ค่อยค่ำลง กำลังลงพื้น ยามแลงที่แคมน้ำของอยู่หลวงพระบางอันนั้นจะเป็นขั้วทางรถไฟลาว-จีน ทางเหนืออยู่หลวงพระบาง เป็นขั้วข้ามแม่น้ำของ เนี่ยเนี่ยฟิตอยู่เนี่ย ย่อนอยู่ที่ โอเค จุดนี้แหละคักที่สุดละ ในสามโลก อันนี้เป็น เบ็ดรุ่น New Edition รุ่นที่ว่าประดิษฐ์เองนะ บวยสากันได้บ่ เอานะกระป๋อง มามัดกับสายเอ็นแล้วก็ตัวกับเบ็ดแล้วก็มีอัน ข้อเหล็กนี่ ป้อมเล็กน้อยนี่ ขี้กระเดือน เฮ็ดเป็นเหยื่อ ลองฟิตเบิ่งว่า จะได้หรือบ่ได้มาลุ้นเบิ่ง พระอาทิตย์กำลังค่อยค่ำลงกำลังลงพื้น คือธรรมชาติบ้านเรา งามได้ มันบ่ไปไกลเนาะ มันน้อยโพด
ถือว่าใกล้แล้วสำนี้ ไปซื้อมาแล้วเขาเอานั่นใส่คอให้เลยติ
น้องมาแต่งเอง
ยังไงล่ะ
ก็มันเบาคนอยู่ในนั้น
ว่า
ก็ถึงนี้
โอ้
อยู่ใกล้
คือว่าไกลได้สำนี้นะเกือบ5 เมตรเลย เอาโหบัวขามเหือพุทธได้หลายนะ แต่ตัวใหญ่อะ
แล้วก็จะไปกลางเนาะ
อืม เขาลงเทิงเด้ ป่าตัวใหญ่ตัวยังลำหนักอยู่ข้างกลางแต่ปลาเคิงบ่นั่น ป่าฝั่งนั้นเป็นถนนบักเนาะ เป็นบาทเจริญเนี่ยฝั่งนั้นก็หักมุ้ย บ่ค่อยเฮือนเนาะ โอ้ตัวนี้รถไฟ
โอ้งามงาม เขาจะทดลองมันเนาะเครื่องก่อสร้าง
เหมือนคนเกี่ยวก่อสร้าง <laughs> โอ้ตัวนี้ใกล้เลยตัวนี้เนี่ย เกือบฮอด10 เมตรซั่นติ ปลารถไฟสิได้ขี่บัดนี้แหละ
ม่วงคำ ร้อย
บักกะหญ้าเนาะมันแก่เนาะเกือบเป็นกิโลเนี่ย แก่ใช่ไหม
รถไฟกำลังข้ามคลองอยู่ ทางเครื่องอุปกรณ์ก่อสร้าง
พุ่นน่ะมีควันอีก ปึ๊บไป
เส้นทางรถไฟ อยู่หลวงพระบาง
ปันม่วงค่ำก็เจริญแล้วเนาะบ้านนั้นเนาะ
เจริญเนาะเป็นเมืองเป็นบ้านพัฒนาเขตจุดซุ่มเพิ่นเรียบต่ำแคมคลองอันนี้เขาจะเฮ็ดอุโมงค์ไว้เนาะเจาะนี่
แม่นละเขาไปอุโมงค์
แล้วก็สอดฟากนั่นเนาะไป
สอดไป
ต่อไปลุ่มใส่ ตะเวนกำลังลงดินแล้ว บรรยากาศ
จริงดินฝั่งนั้นก็งามแน่เนาะ
แคมคลอง อากาศเย็นดี
ถ้าสมมุติว่า
อากาศบริสุทธิ์
เขาเฮ็ดคว้าขามคืออันนี้ไปซื้อไว้เมาให้เทือนโอเคได้น่ะ อากาศดี อากาศดี
เดี๋ยวนี้กำลังวางเบ็ด เรียบร้อยแล้ว ถ้าว่า มีปลามาตอดบ่